อ่าสวัสดีนะครับผมสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่หนึ่งนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกับครูแบงค์นะครับผมในวิชาคณิตศาสตร์นะครับผมป่ะนี้เราไปดูกันว่าเราจะเรียนกันเรื่องอะไรเอ่ย อ่านะครับวันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของสมบัติจำนวนเต็มนะครับวันนี้เราจะอยู่ในเรื่องของการคูณเนาะอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราทำเกี่ยวกับเรื่องของการบวกไปนะครับอ่ะเรามาดูกันก่อนว่าการคูณเนี่ยเป็นยังไงอ่ะเหมือนอย่างของอันที่แล้วเลยก็คือมีตารางมาให้นะครับผมในการบ้านของเรา อันนี้ถ้าเกิดเราทำตารางอันนี้ได้เนี่ยตามที่ครูแบงค์สอนเนาะก็จะตอบคำถามได้หมดเลยนะครับอ่ะอันดับแรกเวลาเราทำตารางแบบนี้ใช่ไหมเราก็ไปดูก่อนว่าตัวเขามีสามส่วนมาให้ใช่ไหมก็จะมีส่วนของประโยคที่เป็นจริง แล้วก็จำนวนที่แทนตัวแปร แล้วก็สมบัติของจำนวนเต็มนะครับ ก็คือสามส่วนอ่ะส่วนแรกเนี่ยก็คือเขาให้มาว่า x ตัวนี้คือเครื่องหมายคูณนะครับผมถ้าตามปกติแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นเครื่องหมายคูณเขาจะไม่นิยมใช้กับตัว x นะเขาจะใช้นิยมใช้เป็นจุด จุดนะครับผมเนี่ยใช้ ถ้าเกิดเราเจอจุดเนี่ยเราก็ให้คิดไว้เลยว่าจุดก็คือการคูณอีกเหมือนกันก็คือหน้าตาหนึ่งของ รูปการคูณนะครับแต่ว่าถ้าเราเขียนถ้าเกิดมันเขียนแบบเนี้ย ยังลบๆก่อน ถ้าเกิดมันเขียนอย่างเงี้ยเราก็จะอาจจะมองผิดให้เป็น x สองตัวบางทีเขาก็จะใช้จุดในการคูณ นะครับผมอ่าอย่างเงี้ย x คูณสาม ทำไมใช่ไหมครับเท่ากับสามคูณเจ็ดเพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็มีสามฝั่งนี้ก็มีสามตัวอะไรที่อีกฝั่งหนึ่งไม่มีเพราะฉะนั้น x ของเราเท่ากับอะไร เท่ากับเจ็ดนั่นเองนะครับผมเมื่อเท่ากับเจ็ดแล้วเนี่ยเห็นว่าถ้าเกิดเราเอาเจ็ดไปแทนใช่ไหมเจ็ดคูณสามกับสามคูณเจ็ดเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสมบัติอะไรแน่ๆเลย ก็จะเป็นสมบัติ สลับที่นะครับผม สลับที่อะไรเอ่ยสลับที่การ คูณนั่นเอง นะครับผม อ่าสลับที่การคูณเนาะอ่าต่อมา ต่อมานะครับผม ข้อต่อไป อ่ะ a คูณสามคูณ b เท่ากับหนึ่งคูณสามคูณสอง นะครับผมอ่ะเห็นเห็นไหมว่ามีตัวเลขอะไรที่มันหายไป เพราะนั้น ฝั่งนี้มีหนึ่งใช่ไหมตัวหนึ่งอยู่หน้าสุดตัวนี้เป็น a เพราะนั้น ลองเดาดูเลยว่า a ของเราเนี่ยต้องแทนด้วยอะไร a ของเราเนี่ยต้องแทนด้วยหนึ่งนะครับผม b ของเราแทนด้วยอะไรลูก b ของเราก็แทนด้วยสองนะครับแล้วสังเกตไหมว่าฝั่งหนึ่งวงเล็บมันอยู่ด้านหน้านะครับอีกฝั่งหนึ่งวงเล็บมันทำไมมันอยู่ด้าน หลังอันนี้แน่นอนเลยมันก็เป็นสมบัติอะไรครับผมสมบัติ เปลี่ยนหมู่นะครับผม อ่า เปลี่ยนหมู่ของอะไร เปลี่ยนหมู่การคูณนั่นเองนะครับ อ่ะครูแบงค์รอครูแบงค์เขียนก่อนนะ เปลี่ยนหมู่การคูณนะครับ อ่า เป็นแบบนี้เนาะ เปลี่ยนหมู่การคูณ อีกตัวหนึ่งเป็นอะไร อีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งไม่ใช่อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อีกข้อหนึ่งเขาก็จะเป็น y คูณสี่คูณห้าเท่ากับหกคูณ x คูณ w นะครับ อ่ะฝั่งนี้มีมองไปทีละฝั่งก่อนนะ ฝั่งนี้นะครับ เราเจอตัวเลขที่เราเดาไม่ได้เลย เราก็แบ่งฝั่งกันนะครับผม ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีตัวเลขเพียงตัวเดียวก็คือหกใช่ไหม อีกฝั่งนึงอ่ะมีตัวเลขเพียงตัวเดียวก็คือสี่กับห้านะครับ เราพอจะอนุมานได้ไหมว่าฝั่งนี้ที่ตัวแปรเนี่ยมันมีอยู่ตัวเดียวมันต้องเป็นเลขอะไรแน่นอนเลย y ตัวเนี้ยนะครับ อุ้ย b ตัวนี้ครูเขียนครูแบงค์ไม่มีนะ ตัวแปรข้อนี้ไม่มี b นะครับเอาครูแบงค์เป็น y แล้วกัน y ตัวนี้ของเราต้องเป็นอะไรแน่ๆเลย y ตัวนี้เป็นหกนะครับผม x เป็นอะไร x เป็นสี่ก็ได้ห้าก็ได้นะครับ ในตัวนี้ครูแบงค์เขียนสี่ ห้านะครับผมสองตัวนี้จะสลับกันก็ได้ไม่เป็นไรนะครับผมอ่ะเสร็จแล้วเรามาพิจารณาดูว่ามันเป็นสมบัติของอะไรนะครับ ถ้าเรานึกภาพไม่ออกให้เราแทนไปเลย แทนตัวแปรพวกนี้เป็นตัวเลขไปเลยนะครับ เราจะได้มองภาพออก บางคนอาจจะแบบ เอ้ย นี่มันสมบัติเปลี่ยนหมู่ชัดๆ เพราะว่าอันนึงวงเล็บมันอยู่ด้านหน้า อีกอันนึงวงเล็บมันอยู่ด้านหลัง แต่ครูแบงค์จะบอกว่าจริงๆอ่ะมันไม่ใช่นะครับผม อันเนี้ยมันเป็นสมบัติ เห็นไหมว่าตอนแรกอ่ะหกเป็นคูณสี่ใช่ไหมครับหกคูณสี่ก่อน แต่เนี้ยเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนกันใหม่เลยหกไปคูณกับผลลัพธ์ตัวนี้ ผลลัพธ์ที่เกิดจากสี่คูณห้า เห็นไหมว่าตัวเนี้ยที่เหลือมันสลับที่กันหมดเลย สลับทั้งสลับทั้งที่เลย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นสมบัติอะไรเอ่ย สมบัติสลับที่นะครับ สลับที่การคูณนะครับผม อ่า เป็นยังไงบ้างนะครับผม อ่ะ วันนี้ครูแบงก์ก็จบแล้วล่ะสำหรับอันนี้เป็นวีคที่เท่าไหร่เอ่ย อันนี้เป็นวีคที่ อันนี้ครูแบงก์ก็น่าจะเขียนผิดอีกเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นวีคที่ สิบจุดหนึ่งนะครับผม ก็คือสัปดาห์ที่สิบคาบที่หนึ่งนั่นเองทำแบบฝึกหัดนะครับผมหน้าที่ สี่สิบเจ็ดนะครับผมสำหรับวันนี้ครูแบงก์ก็ขอตัวลาไปก่อนหากมีใครมีข้อสงสัยอะไรใดๆก็สามารถทักแชทถามครูแบงค์ได้เลยนะครับสำหรับนี้ครูแบงค์ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย